สวัสดีครับ เอาแล้วครับ ทักษิณ คงไม่ได้กลับแล้วครับ คุณชูวิทย์บอกว่า คุณชูวิทย์โพสต์เมื่อคืนนี้ บอกว่า เปลี่ยนเกม เกมเปลี่ยนแล้วนะครับ ทักษิณคง เขาคงไม่รู้เหมือนกันว่า จะได้กลับไหม หรือว่า ขยับออกไปอีก คุณชูวิทย์เอ่อ บอกว่า ออกมาโพสต์เมื่อคืนนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ กับคุณทักษิณคุณจตุพรก็ออกมาพูดอีกว่า ไม่น่าจะได้กลับ ไม่น่าจะไม่น่าจะได้กลับ ในวันที่สิบสิงหาคมนี้ ก็ดีครับบ้านเมืองตอนนี้วุ่นวายมากอย่าเพิ่งกลับตอนนี้เลยผมว่า เนาะ ทุกคนคิดว่าไหม ตอนนี้โหทำไมไม่กลับตั้งแต่ ตอนที่มีรัฐบาลอยู่ หรือว่า กลับตอน เพื่อความโปร่งใสของหรือว่ากลัวอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ เออ คุณจตุพรก็ได้พูดในรายการรายการหนึ่งนะครับบอกว่า เอ่อ เรื่องทักษิณจะกลับมา ทักษิณคงไม่ไม่ได้ไม่ได้กลับหรอกครับเพราะว่าเกม เปลี่ยนกลัวโดนหลอกอะไรหลายๆอย่าง ผมคิดว่าอย่างนั้น คุณจตุพรก็ เดาทางมาถูกหมดเลยทุกอย่างเลย ว่าคุณคิดว่ายังไงครับแบบนี้ คือเรื่อง เอ่อผมไม่เคยติดตามเรื่องการเมืองเลย ในสมัยโอ้สมัยนี้เดี๋ยว ติดตามแบบทุกนาทีทุกวินาทีเลยนะครับใครเป็นบ้างครับ ก็ ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมติดตามตลอด แต่ผมก็อยากให้ พิธา ได้เป็นนายกนะครับ ไม่รู้ว่า วันที่ไอ้โหวตนายกวันที่สาม วันที่สี่สิงหาคมเนี้ย เอ่อ จะได้พิธาจะได้กลับมา เลือกอีกต่ออีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ รอติดตามนะครับ รอติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อ ในเรื่องเอ่อการเมืองบ้านเราตอนนี้คือเละหมดแล้ว กฎหมายก็ไม่ คือกฎหมายก็บิดเบี้ยวไปหมดนะ จะฝากผู้ที่มีอำนาจด้วยนะครับว่า ท่านอย่า เอ่อ ทำลายหลักการเพื่อจะ เอาอำนาจอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันจะอยู่กันลำบาก กฎหมาย ก็ไม่ไม่ ไม่เป็นกฎหมาย แล้ว แล้วจะอยู่กันยังไง ก็ยังไงก็ฝาก ติดตาม ตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ